สบายดีสวัสดีครับท่านผู้เบิ่งทั้งหลายตอนนี้อยู่กับช่อง NANA วันนี้มานายังอยู่ที่วัดโพเนาะ วันนี้มานาพาทุกคนมาชมวัดโพธิ์เท่านั้นเนาะ ก็เป็นครั้งแรกเนาะของมานาที่ได้เข้ามาวัดโพธิ์ หลังจากที่ได้ย่าง ผ่านมาตลอดยังบ่เคยเข้าจักเทื่อ วันนี้ก็เลยถือโอกาสได้แวะมาชม ต่างๆเนาะเนาะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปข้างในนะกันเนาะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปข้างในแล้วกันนะ ว้าว นี่ก็เป็นพระพุทธรูป อันนี้คือมีทางองค์สีทองแล้วก็ องค์สีดำเลยเนาะ ก็สวยงามดีนะพี่น้อง อันนี้เป็นอิหยังกับหูเนาะ หนึ่งสองสาม เจดีย์เจ็ดชั้นเนาะ นี่พี่น้องโอ้ สาธุสาธุนะ สาธุเด้อ องค์เป็น แต่ว่าองค์นี้เพิ่นห่ม ผ้านะพี่น้อง สาธุนะพี่น้ององค์นี้เพิ่นที่แบบ เอาผ้า ใส่ผ้านะพี่น้อง โอ้คนก็มาหลายเด้อพี่น้องนักท่องเที่ยว แล้วก็นี่เจ้า ถิ่น นักท่องเที่ยวมาหลายเลย นี่ก็เป็นบรรยากาศนักท่องเที่ยวนะ เป็นไดมาเที่ยวชมอยู่ที่วัดโพธิ์ วัดไทยนะ วัดไทยนี่สิเป็นคล้ายๆกับแบบเนาะ บ่สิวัดใดเนาะสิออกคล้ายๆแบบเป็นเสาแบบ ใหญ่ๆอย่างงี้เนาะเป็นเสารูปสี่เหลี่ยมแล้วก็ใหญ่ๆอย่างงี้เลยเนาะ อลังการแฮงนี่ก็เป็นนักท่องเที่ยวเนาะ ที่เข้ามาเที่ยวชม นั่นพี่น้องอลังการแฮง ใช่ไหมมีแต่นักท่องเที่ยวฝรั่ง อ๋อ เดี๋ยวเราสิย่างไปทางนี้ก่อนแล้วกันเดี๋ยวเราก็ย่างกลับไปกันเนาะ ยายเบิ่งเบิ่งเพิ่งเบิ่งเบิ่งไปก่อนแล้วกัน <laughs> ย่างไปทางนี้ก่อนแล้วกันนะแม่เนาะ เออย่างไปทางนี้ก่อนแล้วกันแล้วเราก็ กลับนะครับ โอ้มีแต่ยุโรป บอกไว้ก่อนว่าน้องบ่าวนาก็เพิ่งเข้ามาครั้งแรกคือกันแหละผ่านตลอด มื้อนี้ก็เลยลองย่างเข้ามาเนาะอ๋อ คือแบบ ลมเย็นอลังการสะสร้างเนาะ
ยุงบินเร็ว
นี่เป็น โบสถ์เนาะ โบสถ์อลังการเนาะ คือบอกไว้ก่อนว่าน้องบ่าวนาบ่รู้จักที่มาที่ไปเพราะบ่าวนาก็บ่ได้ ศึกษาก่อนสิเข้าก็คือ แบบเรียวๆเลยนะแบบสดๆเลย ถ่ายให้เบิ่งว่าเป็นจั่งใดเนาะ เบิ่งความสวยงามเลย คนอื่นเขาเว้าคอยเราก็เว้าคอยนำเนาะ เราบ่กล้าเว้าแรงคือกันเด้ ที่ช่างอันนะ อันนี้มันคือหยังนะพี่น้องพอได้ฮู้อธิบายให้ฟังนะ นี่คือหยังนะพี่น้องเป็นคล้ายๆกับ หัวเรือเนาะสมัยก่อนบ่คือจะได้ อันนี้ว่าหน้าก็บ่แน่ใจนะเนาะ แต่ว่าวัดเพิ่นสิแบบว่า มีพระหลายๆนะเนาะ อันนี้มาน่าบ่แน่ใจว่าคือหยัง บ่ฮู้กันเด้อพี่น้องเด้อ บ่พี่น้อง นี่ควายเนาะควาย <laughs> แล้วก็เพิ่นก็ขี่ควาย ให้เบิ่ง คือคนสมัยก่อนเฮ็ดหยังก็เฮ็ดแบบฝีมือที่สวยงามเนาะเป็นเทวดา สององค์เนาะเฝ้าประตู แล้วกรุณาถอดรองเท้าเนาะที่เข้าไปเนาะ ก็คือแบบ หัวหน้าก็เขาเว้าคอยหัวหน้าก็เลยเว้าคอยนำเขานะพี่น้องเข้าใจบ่พี่น้อง คือแบบเว้าคอยก็เลยเว้าคอยนำเขา เพิ่นเข้าไปในโบสถ์เนาะ เข้าไปในโบสถ์ได้เนาะ คือว่านั่นนี่ยังหอบโบสถ์เลยเด้อ ยังหอบเลย ก็เป็นวัดที่ สวยงามดีนะเนาะบรรยากาศก็ คนก็มาเบิ่งคึกคืนแล้วก็ มี เอกลักษณ์เฉพาะตัวเนาะวัดไทยก็ สวยงามเนาะโอ้เสานี่ก็อลังการเลยนะพี่น้องเสา อันนี้ก็คือ อะไรก็ไม่รู้ <laughs> คือแบบบ่ฮู้ข้อมูลหยังเลยนะบ่น่านี่ พามาเบิ่งพามาเที่ยวซื่อ คือในวัดไทยนี่เฮาสิเห็นส่วนมากสิเป็นคล้ายๆ เจดีย์อยู่ซี่นะเพิ่นเนาะเฮาสิเห็นหลายบ่อนเนาะ ว่าสิเป็นอยู่วัดอรุณอยู่วัดต่างๆนะ เฮาสิเห็นประมาณนี้นะพี่น้อง เป็นเอกลักษณ์ของวัดไทยเลยนะ นี่บ่น่าเลยบ่ฮู้ว่าคืออีสังอะนะ ก็สวยงามดีเนาะพี่น้องเนาะ นี่ก็เป็นวัดอรุณ เฮ้ยบ่ผิด อันนี้เป็นรอบในข้างในของโบสถ์เนาะเป็นโบสถ์อยู่ที่วัดโพธิ์นะ นี่ก็เป็นโบสถ์ที่เอกลักษณ์สวยงามเนาะ เดี๋ยวเราสิย่างไปทาง ออกไปหาเลาะแถวรอบนอกแล้วกันเนาะอีกรอบหนึ่งเนาะ โอ้แถวนี้ สวยงามอลังการดีเนาะพี่น้อง เป็น คนก็สิมาถ่ายรูปแถวนี้นะ เป็นแบบเป็นเจดีย์ใหญ่ตรงกลางแล้วก็เป็นเจดีย์แบบ ต่ำลงรอบๆเนาะ น่าสิเป็นเจดีย์ที่มี เอกลักษณ์ ที่โดดเด่น สื่อถึงอิหยังสักอย่างนะพี่น้องเนาะอันนี้บ่น่าก็บ่ฮู้กัน บ่ได้หาข้อมูลบ่ได้หาหยังเลยเนาะพี่น้อง พาทุกคนมาเบิ่งมาชม นี่แหละวัดโพธิ์ อลังการแห่งนั้นนี่ก็คือวัดโพธิ์เนาะ วัดโพธิ์ ไปเนาะตอนนี้เราอยู่ที่วัดโพธิ์ เดินไปชมบรรยากาศแบบว่าบอกเลยว่าบ่น่าถ่ายแบบย่างไปเรื่อยๆ <laughs> ย่างไปเรื่อยๆเนาะโดยแบบ แบบบ่มีที่สิ้นสุด ก็มาชมแบบเจดีย์แบบแปลกๆเนาะ เพิ่นก็สิมีเขียนชื่อไว้เนาะ ชื่อแบบว่าผู้ใดผู้ใด อ๋อ เนาะพี่น้อง นี่ก็คือบรรยากาศ นี่เป็นที่ถวายสังฆทานเนาะ คือบ่น่าบ่แน่ใจเนาะว่า วัดโพธิ์นี่มันมีชื่อเสียงด้าน น่าสิเป็นน้ำยานวดเนาะจำบ่ผิดเนาะ แบบ ยานวดแบบ หยังนี่นะยานวดขอให้นวดเขาบ่ซี้นะ บ่น่าคิดว่านะ วัดโพธิ์น่าสิมีชื่อเสียงด้านนี้เนาะเนาะ ยานวดต่างๆวัดโพธิ์ มาทางนี้ คือว่าต้นไม้แต่ละต้นเพิ่นสิเขียนบอกว่า แก้อะไรแก้อะไร โอ้ อลังการเลยพี่น้องมาข้างในนี่ โอ้ นี่เป็นพระ ต่างๆ เป็น คือว่าเป็นเจดีย์ต่างๆเนาะ นี่เป็นเจดีย์3 4ใหญ่อลังการเลยเนาะ โอ้ เอกลักษณ์มาสิคล้ายๆกับ แถว วัดอรุณเนาะพี่น้อง นี่ โอ้อลังการมาก คือใหญ่แบบอลังการแฮงเลยเนาะ เราได้มาได้ว่าน่าสิบ่ได้เว้าแฮงเพราะว่า มีคนบอกค่อยๆก็เลยบ่น่าบ่กล้าเว้าแฮง <laughs> ตามนั้น
เวลาลงรายละเอียดรายละเอียดต่าง
คือพนักงานวนไปวนมาวนไปวนมาไอ้ตอนนี้ เลยแบบ จะคลิปถ่ายแบบได้ถ่ายแบบตามความเข้าใจได้เพียงเด้อ มันน่าบ่ฮู้ว่าจะได้เป็นจะได้นะ พยายามถ่ายให้เบิ่ง โอ้นี่พี่น้องเพิ่นสิบอกนี้ พระมหาเจดีย์ต่างๆเนาะ นี่พี่น้อง นี่ เจดีย์ศรีราชการเนาะ ชาวต่างชาติก็สิเข้ามาหลายเนาะเนาะ
I tak zszedł i wyszedł i nadal nie poprawił jej. Teraz dopiero jakby. Ale z drugiej strony może mądrze, bo on wiedział, że będzie.
โอเคเนาะสำหรับคลิปนี้เนาะมานากับทุกคนมาชมวัดโพธิ์เนาะ แล้วก็สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้เนาะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะสำหรับคลิปนี้บ่าวนาขอกล่าวคำว่าสบายดีสวัสดีครับบ๊ายบาย